บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นบารมี ทั้งสามสิบ ลักษณะ สามสิบทัศ ที่อ้างอิง จากธรรมทุกธรรม เป็นลักษณะสามสิบลักษณะ เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในแต่ละหน่วย ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ทุกธาตุ มีกำลังอำนาจ กำกับควบคุม ดึงดูดบอกเกิด ให้ธาตุ ทุกธาตุ อยู่ในอำนาจ บังคับควบคุม ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุประกอบเป็น ร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่แต่ละหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมเป็นกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไหลเวียนครอบคลุม ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีศูนย์กลาง ร่วมกันณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นต้นแบบ ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกหน่วย เกิดขึ้นใหม่ๆปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนาจากธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบอกเกิด ที่ทำให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ อยู่ในอำนาจ บังคับควบคุมของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไปตามธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รับรู้ ถึงการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รับรู้ว่า ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ทำทุกธรรมจากทุกนิพพาน ธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามการบังคับควบคุมของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ อย่างมั่นคงถาวร ของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยาย ครอบคลุมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ทุกนิพพาน เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน รู้เห็น ถึง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด บอกเกิด ให้ทุกนิพพาน ที่เป็น ลักษณะทรงกลม เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้นิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่า ทุกนิพพาน ถูกศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูด นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า ทุกนิพพานทั้งหมด ที่รวมเป็นทรงกลม เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รู้เห็น ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ที่รวมเป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จ สมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้ เกิดการรวบรวม รักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากทุกนิพพาน ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเกิดการรวบรวมธาตุทั้งหมด จากทุกนิพพาน ให้เป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจบังคับควบคุม สั่งการ สร้างหล่อเลี้ยงรักษา ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ประกอบเป็นนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบขึ้นด้วยธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุ ทุกธาตุ ที่ประกอบ กันเป็นโครงสร้างของร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อฐานสถานที่ ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ไปยังทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เพื่อสร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ให้รวบรวม ธรรม ทุกธรรมเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ รวบรวมธาตุทุกธาตุ ให้เกิดเป็นธาตุตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวบรวมรักษาจากธรรมทุกธรรม ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ เป็นร่างกายของอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบสร้างให้เป็นทาน ศีลสมาธิ ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองตรวจตาดูแล ตัวเองซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ให้ รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน สร้างให้เป็น ทาน ศีลสมาธิ เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม อยู่อย่างมักน้อยสันโดษ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุที่เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ กันอย่างมั่นคงยั่งยืน ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้คน สัตว์สิ่งของ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ เป็นร่างกายของอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกสร้างให้เป็น ทาน ศีล สมาธิ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ มักน้อยสันโดษ ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามการบังคับควบคุม หล่อเลี้ยงสั่งการ ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างให้ธาตุ ประกอบเป็นร่างกาย ลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นมาตรฐานปกติ ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ให้ดำรงอยู่ในแต่ละจักรวาล เพื่อเป็น ท่อทานเป็นสื่อนำ เป็นเส้นทางเป็นสถานที่ ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รับรู้ว่า ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ ทุกนิพพาน ที่รวมเป็นทรงกลม ให้นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ที่รวมเป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ดึงดูดบอกเกิด เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สำเร็จ สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รวมเป็นทรงกลมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถูกศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา เกิดการรวบรวมรักษาธรรมธาตุทั้งหมด จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ สร้างเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่อย่างสมบูรณ์ ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดไป อย่างปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป